ไม่โอเคเลย แบ๊วแบ๊วมาถ่ายรูปให้พี่หน่อย
ได้ครับ หนึ่งสองสาม
เออก็โอเคนะพี่มาหาพี่มาหาคิดว่ารูปนี้โอเคยัง
อืมอืม
ไม่ใช่ที่ไหนอะเนี่ยดำปี๋เลยอะทำไมไม่เลือกแสงเลยอะฮะ
พอเหอะป้าไปทำงานเถอะ
โหอะไรอะมันยังไม่สวยเลย อืมถ่ายเองก็ได้
ขำจังเลยค่ะเมื่อกี้แอบเห็นสถานการณ์ของน้องจินนะคะ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ ถ้าน้องจินได้อ่านนี่เลยค่ะ นิตยสารสไปซี่ฉบับนี้ค่ะหน้าปกน้องเจนนี่เทียนโพสุวรรณค่ะก็ยังคงรักษาเคล็ดลับความงามต่างๆ มากมายไว้ให้อ่านกันนะคะ และที่สำคัญสำหรับสาวโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ นี่เลยค่ะ เทคนิคถ่ายรูปลงโซเชียลเน็ตเวิร์กให้สวยเวอร์เห็นไหมคะนิตยสารสไปซี่แต่ละเล่ม ไม่เคยทำให้คุณผิดหวังจริงๆค่ะ ฉะนั้นอย่าลืมนะคะ สไปซี่สไปซี่ค่ะ อ่ะจินยังไม่เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้จินอ่านก่อนนะคะ อ่ะ อ่านค่ะป้า
สนับสนุนโดย สไปซี่ นิตยสารผู้หญิงที่มียอดขายสูงสุด